ห้าอันดับที่สุดของการทำประตูในนัดที่ สิบเจ็ด ลาลิก้าฤดูกาลใหม่ สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ เริ่มต้นที่อันดับ ห้า กาบี้เปิดลูกฟรีคิกเข้ากรอบเขตโทษก่อนที่จะเป็นดิเอโก กอสตาจัดการวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายในเกมที่แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเอาชนะเลบันเต้ สามสอง อันดับ สี่ อัลเบโต บูเอโนยิงจากยานอากาศด้วยเท้าซ้ายบอลพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงามในเกมที่ราโยบาเยกาโนพ่ายให้กับแอตเลติกบิลเบา หนึ่งสอง อันดับที่ สาม เปโดริออสกระชากบอลจากฝั่งของตัวเองฝ่าแนวรับแอตมาดริดก่อนซัดผ่านประตูเข้าไปในเกมที่เลบันเต้บุกแพ้แอตมาดริด สองสาม อันดับที่ สอง ปิติซัดไก่เต็มข้อหน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งแรงเข้าประตูไปอย่างสวยงามในเกมที่กรานาดาแพ้คาลังให้กับโซเซดัด หนึ่งสาม และอันดับ หนึ่ง เปโดโรดิเกสใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากบอลตัดเข้ากลางก่อนซัดเสียบตะข่ายในเกมที่บาร์เซโลนาพลิกสถานการณ์จากเป็นรองเกเตเฟ่ สองศูนย์ กลับมาชนะ ห้าสอง ไม่อยากพลาดสุดยอดการทำประตูในศึกลาลีกาสเปนแบบสดๆทุกสัปดาห์ครบทั้งฤดูกาลต้องสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทด่วนตอนนี้ทาง ดับเบิลยู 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 หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ดอท ที วี หรือโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง